นี่ก็ต้องชมเชยกระทรวงสาธารณสุขนะรัฐบาลนะจัดหามาเพิ่มให้จากเดิมนะ แล้วเดี๋ยววัคซีนยี่ห้ออื่นจะตามมาอีกนะมามาไปปลายปียี่ห้ออื่น นะอันนี้ก็ต้องต้องร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนด้วยอะไรด้วยนะจ๊ะ วันนี้ทำทุกอย่างแล้วนะเตียงเติมก็บริหารให้มันให้มันมีการโยกย้ายขับเคลื่อนกันไปให้เตียงมันว่างสำหรับผู้มีโรคติดต่อร้ายแรงเอ้ยโรค โควิดร้ายแรง มีสามระดับไงติดเชื้อสองแสดงอาการสามอาการมากอาการน้อย มันก็ต้องแบ่งกันดูแลตรงนี้เห็นใจหมอเขาบ้างนะ หมอแพทย์พยาบาลเขาทุ่มเทนะหลายคนไม่ได้กลับบ้านเลยนะเนี่ย หลายคนก็มีอันตรายเพราะอยู่ใกล้ชิดคนป่วยมากบางคนก็ท้องอยู่ด้วยเขาก็ยังมาทำให้เราเลย เพราะว่าอะไรเขามีจิตสำนึกไงใช่ไหม เราต้อง ผมเชื่อมั่นว่าว่าประเทศไทยจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากสถานการณ์โควิด คลี่คลายแล้วผมเชื่อมั่นอย่างนั้น เพราะรัฐบาลไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องโควิดไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องช่วยเหลือรัฐบาลได้เตรียมการในเรื่องของ เศรษฐกิจวันข้างหน้าโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่การลงทุนการอะไรต่างๆเพื่อหารายได้เข้าประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการวันนี้ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวของพวกเรา ในการที่จะเดินหน้าไปกับรัฐบาล ผมยืนยันด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ของผมว่าผมจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง วันนี้ก็เรื่องวัคซีน ผมทำคนเดียวไม่ได้ผมต้องฟังหมอ ผมต้องฟังภาคธุรกิจ นะ ผมต้องฟังของการค้าอุตสาหกรรมวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเยอะในประเทศไทย แล้วก็ค่อยๆดูแล้วกันนะเรื่องการลงทุนใหม่ เรื่องของ ไบโอเซอร์ว่ากรีนเรื่องพลังงานต่างๆผมเดินหน้าทางโน้นไปด้วยอยู่แล้วแต่ขณะนี้แต่ก็ต้องขออภัยว่าวันนี้อาจจะมีหลายคนเดือดร้อนจากมาตรการ ของศบควันนี้ก็จะค่อยๆปรับแก้ไปตามสถานการณ์ที่มีอยู่ท่านต้องยอมรับว่าสถานที่ที่แพร่เชื้อท่านรู้อยู่แล้วมาจากที่ไหนบ้างนะโทษไปโทษไปไม่เป็นประโยชน์เราก็ต้องช่วยตัวเองร้านค้าจะต้องทำยังไงนะถึงเวลาเราก็จะปลดให้เพราะรู้ว่าเดือดร้อนนะนะ